คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ สูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนานะคะ สี่เลขนี้มาล่างนะคะ ตามกันยาวๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า เราก็ไปเริ่มคำนวณสูตรไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใครคำนวณได้ก็คำนวณตามเลยนะคะ ก็มาติดๆหลายงวดแล้วนะคะ งวดล่าสุดก็ยังไม่พลาดนะคะสำหรับเลขสี่เลขนี้มาล่างก็สามารถ คำนวณไปได้พร้อมๆกับ แอดมินได้เลยนะคะ เราก็ไปเริ่มจากงวดวันที่สี่ ว่า แนวทางเรายังเดินดีอยู่ไหมสำหรับสูตรเดิมนะคะ เลขสูตรของเราก็คือเลขคงที่ของเรายังเหมือนเดิมอยู่ทั้งสี่ตัวนะคะ ก็จะมีศูนย์มีหนึ่งแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองนะคะ ศูนย์ หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สองนะคะ เลขสูตรเลขคงที่ของเรานะคะ เราก็จะใช้ บวกอย่างเดียวนะคะ ไม่มีลบไม่มีคูณ แล้วก็ไม่มีหารนะคะ เอาง่ายๆนะคะ บวกอย่างเดียวเลยนะคะ ก็ตามกันยาวๆเลยนะคะ กี่งวดแล้วเนาะสำหรับสี่เลขนี้มาล่างนะคะ บวกอย่างเดียวนะคะ ก็ไปคำนวณพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากคำนวณงวดวันที่สี่กันก่อนเลยนะคะ วันที่สี่นะคะ เลขคงที่ก็ยังเป็นศูนย์ หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สองนะคะ เลขคงที่ศูนย์บวกกับหลักร้อยนะคะ บวกกับหลักร้อยก็คือแปดนั่นเองนะคะ ศูนย์บวกแปดนะคะ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดนะคะ แปดบวกกับเลขคงที่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกแปด หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้านะคะ เก้าบวกกับเลขคงที่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้านะคะเท่ากับ สิบ สิบเราก็เอาแค่เลขท้ายหลักหน่วยตัวเดียวนะคะมาบวกกับเลขคงที่ก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ ศูนย์มาบวกกับเลขคงที่สองนะคะสองบวกศูนย์นะคะ เท่ากับสอง ผลลัพธ์ออกมานะคะก็จะมี แปดนะคะ มีเก้า มีศูนย์ แล้วก็มีสองนะคะ ก็มาดูผลลัพธ์งวดถัดไปนะคะก็คืองวดวันที่เจ็ดนั่นเองนะคะวันที่เจ็ด เดือนสิบปีหกสี่นะคะแนวทางออกหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แปด ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปด ห้า ศูนย์ มาดูผลลัพธ์ของเรามีแปดมีเก้ามีศูนย์มีสอง สำหรับตัวล่างนะคะ ล่างก็จะมีสองมีหนึ่ง มีสองนะคะแล้วก็มีแปดอ่ะ มีทั้งชุด หกตัวก็ทางสปป.ลาวนะคะแล้วก็ ชุดสี่ตัวนะคะ ชุดสี่ตัวก็จะเป็นสองกับแปดนะคะ มาได้สองทางนะคะก็สูตรนี้ก็มาล่างได้หมดเลยนะคะสูตรนี้ใช้รวมเลยนะคะเพราะว่า ใช้ได้ทั้งสอง สอง สองทางนะคะสอง สองแนวทางเนาะชุดหกตัวชุดสี่ตัว ก็จะมีสองนะคะ สองนี่ก็สองนี่แล้วก็แปดตัวหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ถูกนะคะ ก็ไปต่อที่งวดถัดไปนะคะวันที่เจ็ดเดือนสิบปีหกสี่นะคะเลขคงที่ก็ยังเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สองนะคะ แล้วก็บวกกับหลักร้อยเหมือนเดิมนะคะ บวกกับหลักร้อยเหมือนเดิมก็คือหลักร้อยของเราก็คือแปดนั่นเอง แปด ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดนะคะ แปดบวกกับเลขคงที่หนึ่งนะคะเท่ากับเก้า เก้าบวกกับเลขคงที่หนึ่งนะคะหนึ่งบวกเก้านะคะ เท่ากับสิบ สิบบวกกับเลขคงที่สองนะคะ ก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวก็คือศูนย์ ศูนย์ สองบวกศูนย์เท่ากับสองนะคะ ผลลัพธ์ออกมาก็จะมีแปดนะคะ มีเก้า มีศูนย์ แล้วก็มีสองนะคะ ก็ไปดูงวดถัดไปนะคะ งวดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบปีหกสี่นะคะแนวทางออกหกเก้าห้าสามสามเก้านะคะ หกเก้าห้าสามสามเก้าก็มาดู สำหรับเลขสี่ตัวล่างนะคะมีหกมีเก้ามีห้ามีสามนะคะ ของเราก็มีติดเก้ามาด้วยนะคะ ก็มีติดเก้ามานะคะ เลขล่างนะคะก็ใช้ได้ ทั้งสองทางนะคะทางสปป.ลาวหรือว่าทางชุดสี่ตัวนะคะ สี่ตัวก็จะเป็นสามกับห้าเนาะห้าสาม หกตัวก็จะเป็นหกกับเก้า ห้าตัวก็จะเป็นห้า เก้ากับห้าอย่างนี้เนาะ อันนี้ใช้ร่วมนะคะคือล่างอย่างเดียวคือถูกนะคะ ก็ไปต่อที่งวดวันที่สิบเอ็ด งวดวันที่สิบเอ็ดนะคะ เลขคงที่ก็ยังเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สองเหมือนเดิมนะคะก็ศูนย์ เลขคงที่ศูนย์บวกกับหลักร้อยนะคะก็คือสามนั่นเองนะคะศูนย์บวกสามนะคะเท่ากับสาม สามบวกกับเลขคงที่หนึ่งนะคะหนึ่งบวกสามนะคะ เท่ากับสี่ สี่บวกกับเลขคงที่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่นะคะ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกกับเลขคงที่สองนะคะสองบวกห้า เท่ากับเจ็ดนะคะ ผลลัพธ์ออกมานะคะก็จะมีสาม มีสี่ มีห้านะคะ แล้วก็มีเจ็ด ก็มาดูผลลัพธ์ของเราในงวดถัดไปนะคะก็คืองวดวันที่สิบสี่นั่นเองนะคะ วันที่สิบสี่เดือนสิบนะคะปีหกสี่นะคะแนวทางออกเจ็ดสี่เก้าหกหนึ่งสี่ เจ็ดสี่เก้าหกหนึ่งสี่นะคะสำหรับเลขล่างก็จะมีเจ็ดสี่เก้าหกนะคะ เจ็ดสี่เก้าหก ผลลัพธ์ของเราก็มีสี่อยู่นะคะ มีสี่แล้วก็มีเจ็ดนะคะวันนี้มาทั้ง สองตัวนะคะมาคู่กันเลยนะคะ วันนี้ก็ถูกนะคะ ก็ไปต่อที่งวดถัดไปกันเลยนะคะงวดถัดไปก็เป็นงวดวันที่สิบสี่เดือนสิบปีหกสี่นะคะ เลขคงที่ก็ยังเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สองนะคะแล้วก็ ศูนย์เลขคงที่บวกกับหลักร้อยก็คือหก ศูนย์บวกหกเท่ากับหกนะคะ หกบวกกับเลขคงที่ หนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกกับเลขคงที่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ด นะคะเท่ากับแปด แปดบวกกับเลขคงที่สองนะคะ สองบวกแปดนะคะ เท่ากับสิบ สิบเราก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวก็คือหลักหน่วยนั่นเองนะคะก็คือศูนย์ ผลลัพธ์ออกมาก็จะมีหกนะคะ มีเจ็ด มีแปด แล้วก็มีศูนย์นะคะ ก็ไปดูผลลัพธ์ในงวดถัดไปนะคะงวดวันที่สิบแปดงวดล่าสุดนั่นเองนะคะ แนวทาง งวดวันที่สิบแปดเดือนสิบปีหกสี่นะคะแนวทางออกหนึ่งศูนย์แปดแปดหกหกนะคะ หนึ่งศูนย์แปดแปดหกหกนะคะมาดูผลลัพธ์ของเราก็มีหกมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์ ก็มาได้สองตัว แปดก็มีศูนย์ก็มีนะคะงวดนี้ก็ถูกนะคะ ก็ตามกันต่อยาวๆเลยนะคะงวดวันที่สิบแปดเพื่อที่จะไปรอผลในงวดวันที่ยี่สิบ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เลขคงที่ก็จะมีศูนย์ หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สองนะคะ เลขคงที่ศูนย์บวกกับหลักร้อยเหมือนเดิมนะคะหลักร้อยก็คือแปด ศูนย์บวกแปดก็เท่ากับแปดนะคะ แปดบวกกับเลขคงที่หนึ่ง หนึ่งบวกแปด เท่ากับเก้านะคะ เก้าบวกกับเลขคงที่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้านะคะเท่ากับสิบ ก็มีแค่ เอาแค่หลักหน่วย เลขศูนย์ตัวเดียวนะคะก็มาบวกกับเลขคงที่สอง สองบวกศูนย์นะคะเท่ากับสอง ผลลัพธ์ออกมานะคะ ก็จะมีแปด มีเก้า มีศูนย์ แล้วก็มีสองนะคะก็รอผลในงวดวันที่ยี่สิบนะคะก็รอลุ้นนะคะ ว่ายังจะเดินต่อดีหรือเปล่านะคะ รอลุ้นรอลุ้น ก็หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะ หรือว่าจะเป็นสูตรใหม่ๆที่ลง ทางช่องลงให้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ